เฮ้ย
มึงลงไปทำไมอ่ะ
มึงทิ้งกูได้ไงล่ะไปดูไอ้แล้วไงกูลงไปดูไอ้แล้วมันคุยอะไรกันไม่รู้
อ่ะแล้วมึงลงไปทำไมอ่ะ อ๋อไปเติมน้ำมัน
ไว้เผือก ลุงไอ้เผือก
คุ้มเหรอมันไม่ได้โดนยึดเหรอสามร้อยโลนั้นอ่ะ
ยามันน่าจะเต็มรถนะอันนั้นอ่ะ
อืม
เออ
แสดงว่ามันโดนตำรวจไล่มาเด็ใช่ป่ะ มาโดนลื้อเหรอ
ใช่พี่มันโดนมันมันโดนตำรวจไล่มามันเอาสามร้อยโลเข้ามั้ง
ไม่มาโดนลื้อเหรออ๋อเอาสามรถลงเข้าไปเก็บเลยเหรอ
เข้าไปเก็บ ใช่น่าจะทรงนั้นอ่ะพี่ผ้ามันน่าจะเอาเข้าไปเก็บอยู่แล้วแหละเป็นผมผมเอาฝากไว้รถที่ไว้ที่ไหนวะ
อืมอืม
ที่จีเหล็ก แล้วก็อาสามสองขนเอาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่แก๊งแม่งคืออยู่ติดตัวติดกันตลอดเวลาไอ้เหี้ย
เออเออเออ
อยู่กันเป็นอยู่กันเป็นปลาท่องโก๋กูไม่เคยเห็นมันแยกกันเลยนะแก๊ง อยู่กันเป็นก้อนตลอด
ไม่แล้วมันจะดันอาวุธกันยังไงวะน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันไม่สนอาวุธไงเน้นสนออกกล้องอย่างเดียวพวกมัน เอ้าเอ้าเรียกตัวมาเป็นนักรบกับดาราไม่ได้มาเรียกมาเป็นชาวนา
มึงดูดิ ไม่ขนาดแก๊งกูเนี่ยเรียกเรียกกันยังยังไม่มาเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยบางคนอยู่หมูมา
เหี้ย เออไม่ค่อยจะมา
อยู่เหี้ยอะไรบ้างอ่ะไอ้เหี้ย
มันได้มัน
เอ้ยแต่ของผมมาหมดนะ
ได้ต่างคนต่างแยกกัน
แต่กูไม่ค่อยมานะ
ของผมแยกทำงาน
มันไม่ยอมมันไม่ยอมเลยอะ
คือแบบเรียกปุ๊บก็มา
มันไม่ยอมเลยอะ
ผมแบบเรียกประมาณ delay ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีผมมาครบหมดเลย อยู่กันแทบตลอด
ชอบแม่งว่ะเร็วผ่านเนี่ย
แต่อยู่ training ครึ่งแกนมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่แปลกใจเลยแม่งหมัดเปล่ากันไอ้เหี้ย
เฮ้ยบ๊อบมึงลองไปสะพานนี้ดิสะพานขวาเนี่ยกูอยากรู้
พี่เห็นอุโมงค์ยังผมโคตรชอบอุโมงค์อะ
กูมีรถนั่งสี่นะ แท็กซี่
พี่ไปโดนอะไร อ๋อ ผมว่าคันนี้เร็วกว่า
เออทำไมสามไอ้คันนี้มันแรงยังวะ
ไม่รู้อ่ะพี่เขาปรับมาเขาขับเอามาไล่บัมผมอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยสองร้อยกว่าเลย
ตรงที่
ดูเด็
ยังไม่แต่งนะพี่มันแต่งไม่ได้
เหรอ
มันแต่งได้แค่โทโบ มันไปโผล่ไหนนี่
หกแสนเนี่ยแต่งเท่าไหร่เนี่ยคันเนี่ย
โทโบแต่งได้แค่โทโบหกหกหมื่น
หาเหี้ยแรปว่ะสัสโอเค ถ้าเป็นกูอ่ะมึงเชื่อไหมว่ามีนัว ถ้าเป็นกูคุยอ่ะ ถ้าเป็นกูอ่ะใช่เป็นกูกูไม่สนอ่ะกูเสียหน้าไม่ได้อ่ะ
ซัดอีกอ่ะ ซัดอีกอ่ะใช่ปะ เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เออเอออุ้ยที่ตลาดกลางเหรอ
กลางน้ำเลยสัตว์มึงดูดิ
อุ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเปิดตั้งอ่ะตั้งตั้งโซนเป็นเหมือนแล้วก็ล็อกอ่ะ
เออ
เฮียเดจ้า อุ้ยสวยว่ะโคตรสวยเลย ตอนนี้มันคือข้ามฝั่งมาเลยเหรอไอ้บ๊อบ
อืม
แบบไม่ต้องขับอ้อม
นี่นี่อันนี้ดีกว่าไหมมึงเห็นอุโมงค์ยัง
เออตัดไปนู่นเลยอะตัดไปธนาคารใหญ่
เออ
ไม่บางทีกูก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่รูไหนอะ
อะใช่ปะ
อยู่ทางเครื่องเอาว่าว่าไงเบส
มันมีรูเดียวไม่เหรอ
ถ้ารู้แต่มันจำไม่ได้ไงว่ามันรูไหนมันอยู่ตรงไหน
อ๋อใช่บอกบอกดักเชฟเพื่อนว่าตำรวจกำลังเข้าเมืองบอกเพื่อนนะ
เนี่ยรูตรงนี้อะเลยเลยสี่แยกไดมอนด์เฮดไปเนี่ย ทางขึ้นไปอำนวยอะ เนี่ยเส้นบ้านเลสเนี่ย
เนี่ยสามแยกอะใช่พี่เส้นบ้านเลสเนี่ยแล้วพี่เห็นอุโมงค์ไหมด้าน
เออข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋ออ๋ออ๋อโอ
ขวา
เออตัดไปอำนวย
เค ง่ายจัดง่ายจัด
เอ้ยตัดไป ธนาคารใหญ่ใช่ปะ
ใช่
มันไวขึ้นไหมวะมันต้องไวขึ้นดิใช่ปะเพราะมันตัดไปเลย
ไว้ดีไว้ดี อืม
ถ้าเราจะไปหลาดกลางทางนี้ไวสุด
อันนั้นมันอ้อมไง
อืมทางนี้ไวสุด
นี่มันมีที่เรียนๆด้วยนะ
เขาบอกว่ามีมีสะพานไปเกาะ ตรงสะพานสามล้านด้วยเขาบอก
ฮะ
ลองไปดูดิครับ
ไออุโมงค์เนี้ยมันสามารถไปออกโผล่ตรงนี้ได้นะพี่เอ่อคอกหมูเลลิเปอร์ แต่มันเป็นเขาวงกตอะไม่รู้ที่เลี้ยวไหนบ้างอะ
อ๋อ ไม่อย่างนี้อุ้มทีก็ใส่เข้าไปในนี้ก็ได้นี่ ถ้าคนรู้ทางจริงๆอ่ะ
ใช่พี่โอ้ เนี่ยเนี่ยรูเนี่ยพี่มันเข้าได้
กูเคยไปอยู่โคตรงงเลยสัตว์
อืมแม่งเขาวงกต
<coughs>
สะพานสามล้าน
เฮ้ยเอาศพไปซ่อนข้างในนั้นแอบแย่อยู่นะเพราะว่ามันจะจุดเดียวกับสเตไอเนี่ยตรง
เออ
stadium ไอเนี่ย
อืม
เวทีอ่ะ ไอเอาไหมลุงหรือว่า
ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูสะพานก่อนแล้วไปเอา
เออ ได้ได้
ไอ้เหี้ยเป็ดนอนยังเนี่ย
แต่อับดุลเนี่ยอับดุลจะมีไฟไหมเนี่ยอับดุลอับดุลแม่ง บ้า จี ที เอ จัดตอนเนี้ย
เออเออแต่เห็น
เออ
เออมันไม่นอนเลยเออไม่นอนทุกมันละสามวันแล้วกูก็อยู่นั่นแหละกูอยู่กูเห็นมันตลอด
เขาอยู่ตอนเย็นเก้าโมงอะ มีไฟจัดอะเหมือนเหมือนโดนแอร์ดรอปเยอะ
ไปโดนไอ้ดอกพวกมึงยับเลยเหรอ
อันใจ
รออะไรพี่
ยับทุกวัน
วันนี้มันเกิดจัดเลยไอ้เซิร์กมันดูมีใจนะกูจะบอกให้วันเนี้ยเออมันไปคนเดียวแม่งฆ่าแบบสี่ห้าเลยอะ
เหรอ เหรอ ใจฟู
ของบูเรื่องเยอะพี่
อาวุธมันโกงไงมึงเข้าใจปะ
แต่ผมแม่งช็อตบางช็อตโดนปากหลามอีโมตาย
กูก็โดนเหมือนกันมันยัง bug อยู่เขากำลังจ้างคนทำอยู่
ผมว่ามันแก้ก็ยาก
มันมีคนทำมาก่อนมันมีคนเคยทำอยู่จะไปขอซื้อเขาอยู่
นะ
ตอนเนี้ย
อืม อันไหนสะพานไหนสะพานสามล้านอ๋อนู่นเหรอพี่เห็นปะข้างหน้า
เออเออโอ้ยเชี่ยไปดูดิ
เชี่ยโคตรยาว
เฮ้ยใครทำใครทำเกี่ยวกับระบบแบบว่าแก้ไอ้พวกนี้ได้ผมขอจ้างเลยเลย
แล้วมันไปไหนวะเนี่ยอ๋อ ไปเกาะไอ้นี่ป้าพี่ ไอ้เกาะอีกแบบหนึ่งไอ้ที่มันเป็นเอ่ออะดามเทียมอ่ะที่เราไปขุดกันอ่ะ
ใช่เหรอ
หินหินแรกนาล็อกอ่ะใช่ป่ะนั่นนะเป็นเส้นนู้นนะ
โอ้งั้นกูว่าเนี่ยขับรถไปกระโดดลงน้ำกลางพานเลยถ้าอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยหนีตำรวจ
น้อยพี่แต่มันเป็นจุดไม่ใช่เหรอ
อืม ไอ้เซิร์กมอไซค์ซิ่งโลกบาร์แล้วว่ะดอก
ไหนอะ
เนี่ย แข่งมอไซค์เนี่ยแข่งมอไซค์เนี่ยไอ้เหี้ยแข่ง
มอเตอร์ไซค์ซิ่งอะไรโอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยรถยนต์ก็ได้รถยนต์ก็ได้เนี่ยสองฝั่งอะเนาะกินกันนะกินเงิน
รถเนี่ย เออ
โอ้แดกอะโอ้
เอาพรุ่งนี้เลยไหมล่ะมึงเอาแก๊งมึงแก๊งกูอ่ะมาเดสามสองอ่ะใครแต่งดีสุดอ่ะปะล่ะ
มาดิ มาดิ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 ไอ
งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
จอดออกนะให้คนกลางนับนะไม่เอาแก๊งใดนับนะ
เออเอาเดี๋ยว
หาคนกลางมานับให้
เกาะนี้น่าสนใจนะพี่
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
เหี้ย
เชี่ย
ไปจัดอะ แต่สะพานสวยนะเนี่ย
นี่มันเราเราไปเกาะเลยเหรอมันไปเกาะเลยเหรอ
เออน่าจะไปเกาะเลยป่ะเนี่ยเรือเรือเรือทหาร
โอ้โหแมปสวยวะ
โอ
อุ้ยเหี้ย้
ยเหี้ย
อุ้ย มีเบรกด้วยวะ
มีสโลว์ด้วยวะ
อย่างไกลอ่ะ
ไอ้ไงเส้นชัยนี่ไงเส้นชัยนี่เส้นชัยไม่ใช่เส้นชัย
เออเส้นชัยเบรกพอดีด้วย โอ้โห เหี้ยแต่มันสวยอะ
เอาแล้วแต่เกาะนี้ก็คือมันยังไม่มีงานอะไรใช่ไหมบ๊อบ
ยังยัง
น่าจะยังยังยัง
อุ้ย
ก็แค่ test สะพานก่อนป่ะว่ามันทำให้เมืองแตกก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะไม่มีบั๊กไม่มี
ลื่น
ใช่พี่
อะไรเลยนะ
ลื่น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 
คนยังไม่มาเยอะเปล่าแต่ขับรถอย่างนี้อย่างไกลเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มัน โอ้โห อืมเชี่ยโคตรเฟี้ยว
เปรียวนะเดี๋ยวจัด
เกาะเออ
เดี๋ยวจัดเลยทำงานเกาะได้อะ
อยากรู้ว่ามันคือคืองานอะไรวะ
ไปขุดน้ำมัน อยากได้งานแบบว่าดำลงในน้ำอะ
ขุดทะเลอะเหรอเหงาจัดเลยนะ
ยิง ยิงเต่า <laughs> ยิงเต่ายิงเต่า
เหงาจัดเลยไอ้เหี้ยในน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เคยเห็นห้องแมวยัง
เออผมเห็นแล้ว
เห็น
โคตรสวย
เห็นแล้วดิ
ไม่อันนี้เสร็จแล้ว
สวย
สวยจัด
สวยจัดอะแบบสวยอะ
อยากได้อะ
โคตรสวย
สองแสนเอง
อะ
อืมสองแสนเอง แมวอีกประมาณรวมล้านหนึ่งเลยบ๊อบ
แสนเอง
ไม่ถึง
แมว
ใช่เหรอ
ไม่ถึง แมวแปด
ให้มันซอยกันเลยนะ
<coughs>
เอารีบๆให้มันซอยนะผมเอาหนึ่งตัว
แมว แมวแปดพัน
<laughs>
แมวแปดพันกว่าอีกตัวหนึ่งหมื่นหมื่นหมื่นเจ็ด
อืม
อ่า ไม่ต้องทำหมันนะไม่ต้องทำหมันนะ
ไม่ทำไม่ทำ
ลุง
คอกหนึ่งคอกหนึ่งคอกคอกหนึ่งก็ทำหมัน
เออให้มันซอยกันเลย เออเขามีท้องหนึ่งอ่ะได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็ค่อยไปว่าไว้กับลูกอีกทีหนึ่ง
อืม
พี่เอจะให้หมดเลยป้าหรือเก็บไว้ไว้ด้วย
อะไรวะ
อย่างเช่นถ้าถ้ามันมีลูกแล้วอะ
เก็บไว้ดิ
เก็บไว้เก็บไว้สักสองตัว
อยากเก็บไว้สัก สองตัว
เออ ว่ากำลังดี แต่ถ้าออกสองตัวนี่ <laughs> อดอดปะเนี่ย
ก็ลอยคอก
เออไม่แมวไม่แมวแมวไม่ออกสองตัวไอ้สัตว์
ใช่หรอ
เฮ้ยแต่
แมวแมวมันออกออกออกเยอะ
ไม่แต่แมวกูอะเวลาคลอดมันเป็นลูกคอกอะเอาเกิดแค่ตัวเดียว
มันออกมาเป็นคอกแมวอะ แต่คอกนี่กี่ตัวสามตัว
ของคุณหนึ่งตัวสองรอบอะ
แต่อย่าตุยก็พออ่ะส่วนใหญ่แมวออกมาถ้าแมวไม่แข็งแรงมันจะชอบแบบลูกมันจะตุย
อ่าอ่า
อืม
มันจะไปเลี้ยงลูกใช่ปะ
ใช่ใช่ลูกตัวนั้นมันจะตุยเราต้องดูดี
ต้องดูดูแยกมาเลยใช่ปะสมมติถ้ามันแบบไม่เลี้ยงลูกก็ต้องให้นมแทน
ๆได้ได้ได้เอาเอาไปนี่ได้มันเหมือนลุงมันเหมือนเด็กอ่ะเอาไปตู้อบอ่ะตู้อบ
ใช่ พี่
อ่าอ่าอ่า
แมวอ่ะ มันก็มันก็มีชีวิตได้แต่เราต้องรู้ว่าไอ้ทันว่าตัวไหนไม่แข็งแรง
อ่า
ก็เอาไปโรงพยาบาล
พี่เป็นพ่อลูกอ่อนเลยอะแบบนมแพะป้อนนมอะ นมอะ
ให้เมียกูทำอะ เขาบอกเผลอๆมันกินเลยแต่
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่สัญชาตญาณของแมวอ่ะมันจะแดกลูกมัน ไม่แต่ถ้าแมวนอกอาจจะไม่อันนั้นมันแมวไทย
อืม
ไม่น่าจะเหมือนกันดิ
ที่ผมเห็นนะที่กินลูกอ่ะ
ไม่น่าจะเหมือนกันดิ แมวมันคือสัญชาตญาณของแมวป่าเอ้ยเอ้ยไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน
เออใช่แมวป่าใช่สัตว์ป่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงกิจกรรม
ตรงไหนพี่
อำนวยเมาเทนเหรอ
เนี่ยกูกูกูเล่นตลอด
นักขับ
กู
อ๋อ
นักขับนักขับไปขับรถอาสามสองที่เขาอ่ะ
กูจะ
อำอำนวย
ไอ้บ๊อบได้เหล็กอ่ะ
อ๋ออันนี้สถิติของไอ้เหี้ย
อะไรนะ
อำนวย
ตีอันนี้สถิติของไอ้ตี กูต้องทำลาย
เหรอมีเงินสดกันไหม
เมเมเม
ว่าที่โน่นมีตู้เอทีเอ็ม
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวบอกบอกบอกไอ้เหี้ยตีก่อน
แต่แก๊งสีน้ำเงินเนี่ยมันมาไม่มาเที่ยงเลยนะพี่เที่ยงถึงประมาณห้าโมงอ่ะมีแบบมาดีมาคนเดียว airdrop อย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่แบบช่วงบ่ายไม่มีเลยมาดีคนเดียว
เฮ้ยตีอำนวย
ครับลุง อำนวยเหรอ
เออมาดิมาแก้มือ
ได้ได้ ได้ได้
สงสารมาดีจัดอะพี่มันรันคนเดียวภาคบ่ายอะ
ได้เหรอเดี๋ยวมันมันมีไม่ใช่เหรอพวกกูอะ
มันมันมีแค่มีก็แบบที่ผมเห็นนะสี่คนพี่รวมมาดีด้วยแล้วก็ไม่มีใครแล้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดู ถ้าพวกมันไม่ขยันกูพร้อมเด้งเพราะว่ามันมีคนรอเสียบกูชอบอีกคนหนึ่งเลยน้องน้องของใครวะไอ้เหี้ยของ ไอ้หานมั้ง
อืม ถ้าถ้าน้องจากคุณหาก็น่าจะมาจากปาเตสอะพี่ คุณหารู้จักกับปาเตส
ดีมือใช้ได้เอกลักษณ์ กูชอบ
เออแต่สล็อตสล็อตมีการแข่งขันแบบเนี้ยมันจะมีค่านะสล็อต
อืม
ใช่ใครไม่มาบ่อยๆก็นั่นแหละ
แต่ละคน
นี่อะพี่เก่งการ